สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้สั่งให้ปุโรหิตได้ทำในพระคัมภีร์เดิม และพี่บอกว่าจนถึงวันนี้คือการที่เรามาอวยพร วันนี้เนี่ยผมว่าให้เราจดจ่อที่พระเจ้าในการตอบสนองในสิ่งที่เราได้ยินมาตลอดทั้งสี่สัปดาห์ รวมถึงวันนี้ด้วย ให้พี่น้องยกมือขึ้นดีไหมครับ ให้จดจ่อที่พระเจ้า อย่าจดจ่อที่ทีมนมัสการ อย่าจดจ่อที่ผม ให้จดจ่อที่พระเจ้า ให้เรา ยื่นมือของเรา ให้เราโทดาพระเจ้า ให้เรายาดาพระองค์ด้วยการยกมือของเรา ยกใจของเราขึ้น พระเจ้าทรงอยู่กับเราในเช้าวันนี้ และในทุกๆที่ที่เราไป พระองค์อยู่กับเราในทุกๆสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ ฮาเลลูยา เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา Jesus The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you. Be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. ลองด้วยกันพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกายอยู่ ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข ยกใจของเรายกมือของเรา ร้องด้วยกันในเช้าวันนี้ อาเมน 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 The Lord bless you. Come on. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you. Be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Oh, amen.
เมน อาเมน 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 อายกเสียงของเราขึ้นอาเมนฮาเลลูยา อาเมน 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 ให้เราเข้ามารับไว้ ให้เราเข้ามาสาธุการสรรเสริญพระองค์ โอ้พระองค์เป็นพระเจ้าทั่วทุกชนชาติทั่วทุกพงศ์พันธุ์พระองค์พระองค์เป็นพระเจ้า องค์ ให้เราร้องด้วยกัน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงศ์พันธุ์อีกนับร้อยพัน
จากใจของเราในเช้าวันนี้
ให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงศ์พันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงศ์พันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงศ์พันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำหน้าท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามเริ่มวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดยามเมื่อเศร้าตรมยามเมื่อชื่นชมจะมีพระองค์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 
ฮาเลลูยา พี่น้องเราด้วยความเชื่อในเช้าวันนี้ อาเมน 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 อีกครั้งหนึ่งจากใจของเราสุดใจของเราแด่พระเจ้าในเช้าวันนี้ อาเมน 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 Sing again one more time. Amen, amen. Amen, amen. อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง อาเมน So be it. ให้เป็นไปตามที่อยากพระเจ้าปรารถนา อาเมน อาเมน โอ้อาเมนอาเมน ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์ทรงสำเร็จในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติ อาเมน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  อาเมนอาเมน เรายกพระองค์เรายกพระองค์ อาเมน and amen. Amen. Hallelujah.
ขอบคุณพระองค์ ถ้าพี่น้องมีบางอย่างในหัวใจของท่านอย่าบอกพระเจ้าพี่น้องเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะยกเสียงของเราขึ้น อย่าสนใจคนรอบข้าง อย่าสนใจในที่ประชุมที่ใดก็ตามที่เรายกใจของเรา ขอบคุณพระเจ้า บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใจของท่านสรรเสริญออกมา ให้พระเจ้าได้ยินหัวใจของท่านมากกว่าเสียงร้องของท่าน โอ้เราขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา โอ้เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเราขอบคุณพระองค์
ฮาเลลูยา พระเจ้าอยากที่จะนำเรากลับมาสู่แผนการดั้งเดิมที่พระองค์ทรงสร้างเรา พระองค์ทรงสร้างเราและพระองค์ทรง ให้มนุษย์นั้นได้อยู่ในสวนเอเดน และพระองค์ก็ทรงดำเนินร่วมกันกับอาดัม พระองค์ทรงไม่เคยห่างไกลจากอาดัม และอาดัมก็ไม่เคยห่างไกลจากพระองค์ มนุษย์ไม่เคยห่างไกลจากพระเจ้า และพระเจ้าไม่เคยห่างไกลจากมนุษย์ในช่วงเวลานั้น แล้ววันนี้พระองค์อยากที่จะนำเรากลับสู่แผนการดั้งเดิม พระองค์ต้องการที่จะให้ชีวิตของเรามีพระองค์อยู่ตลอดเวลา และไม่ห่างไกลจากพระองค์อีกเลย การที่มนุษย์ถูกขับออกจากสวนเอเดนนั้นไม่ได้หมายความว่าเราสูญเสียสวนเอเดน แต่การที่เราถูกขับออกจากสวนเอเดนมันหมายความว่าเราสูญเสียการทรงสถิตของพระเจ้าไป แต่วันนี้พระเจ้าอยากที่จะนำเรากลับมาสู่การทรงสถิตของพระองค์
Amen. Amen.
พระองค์ต้องการที่จะอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา และต้องการที่จะให้เรานั้นมีพระองค์อยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ
Oh.
ถ้าวันนี้เราปรารถนาที่อยากให้พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา เราอยากที่จะเห็นการสถิตของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพี่น้องยกมือขึ้นในเวลานี้ โอ้ ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกขอพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวพระเจ้าจะนำท่านกลับมาสู่แผนการดั้งเดิมที่พระองค์ทรงมีต่อเราพระองค์ทรงไถ่ท่านพระองค์ทรงไถ่ท่านผ่านทางพระเยซูคริสต์และวันนี้พระองค์จะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งท่านอีกต่อไปพระองค์จะไม่ยอมสูญเสียชีวิตของท่านอีกต่อไปในเวลานี้ฮาเลลูยาโอ้ การทรงสถิตการทรงสถิตนำหน้าท่านไป จะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามเริ่มวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดยามเมื่อเศร้าตรง ยามเมื่อชื่นชม ฉันมีพระองค์ฉันมีพระองค์ ฉันมีพระองค์ ฉันมีพระองค์ฉันมีพระองค์ฉันมีพระองค์ฉันมีพระ ร้องด้วยกันฉันมีพระองค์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 ฉันมีพระ เรามีพระเจ้า ฉันมีพระ ฮาเลลูยาฉันมีพระองค์ฉันมีพระองค์ อาเมน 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 ฮาเลลูยา อาเมน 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 จะมีพระองค์ผู้เดียว เราจะมีพระองค์ผู้เดียว